นี่ถามว่าตอนปฏิบัติธรรมเรามีป่วยไหมว้าว ไม่อยากจะเซเราป่วยมีเพราะว่า มันก็มีถ่ายออกมาเป็นเลือดดำๆเนาะ มันเป็นกระเพาะอะไรก็ไม่รู้มันทำออกมาจำแบบนี้เลยอ่ะ ก็น่าจะเลือดออกในกระเพาะอยู่ นะไม่ได้ไม่ได้กินข้าวไม่มีความกังวลเลย แต่ยังไม่จบนะยังไม่จบยังไม่หลุดพ้นยังไม่หลุดแต่ก็ยังไม่ทุกข์เลยอ่ะนี่ยังไม่จบนะไม่ทุกข์นะเพราะว่ากำลังของความห้ำหั่น ความองอาจแล้วก็มีความสุขในการปฏิบัติต่อให้ลำบากแค่ไหนกูก็เป็นสุข เนี่ยมันเป็นความสุขอีกลำดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ความสุขที่ต้องมีจากกาย ไม่ได้เป็นความสุขที่ใจจะต้องมีใครมาเยินยอป้อปดหรือว่าโอยชัยเราเพราะว่าอยู่ในป่านี่ไม่มีใครเห็นหรอกว่ากูจะภาวนาเก่งหรือไม่เก่งอ่ะนะจะออกมาหาหลวงปู่ซะหน่อย อย่างเงี้ยไม่มีใครเห็นหรอกว่าเก่งเปล่า <laughs> นะรู้แต่ว่ามันมันมันมั่นนะใจมันมั่นใจมากเลยตายเป็นตายเกิดเป็นเกิดแก่เป็นแก่เจ็บเป็นเจ็บ ดับเป็นดับ ในขณะนั้นเพราะว่าไม่ใช่เป็นเพราะความคิดนะ มาจากความรู้สึก เนี่ยก็เรียกว่าพอเราปฏิบัติธรรมเนี่ยไปเข้าถึงความรู้สึกของธรรมธาตุยังไม่ใช่นิพพานนะ ธรรมธาตุคือใจที่มัน เชื่อมั่นในธรรมของตัวเองมันไม่รักอะไรไปมากกว่าพระธรรมอีกแล้วตอนนั้น แม้กระทั่งร่างนี้ก็ยังไม่รักมันเลย รู้แต่ว่ามันยังทรงเอาไว้เพื่อให้เห็นธรรม มันเป็นไปเพื่อให้เรามีธรรม มันยังอยู่เพื่อให้เห็นธรรมมันยังอยู่เพื่อให้เป็นธรรม ไม่ไปเคยไปอะไรกับมันเลยอะไร ไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเลยด้วยมันรู้อีกทีนึงก็โอ้แบบคงจะเละเทะทำปีอะไรนะตอนนั้น เป็นต้นนี้ แล้วที่เราพูดนี่คืออันนี้คือกำลังของพระธรรมมันเข้ามาเราก็ต้องให้กำลังของธรรมนั้นมากกว่ากำลังของอย่างอื่น ที่ใจเรามีความสุขนะ ถ้าถามว่าตอนนั้นเรามีความสุขไหมก็มีความสุขนะ ความสุขในระดับหนึ่ง แต่พอปฏิบัติไปอีกมันจะเริ่มเป็นทุกข์อีกระดับหนึ่ง ที่ว่าทำไมกูยังไม่ไปสักที <laughs> ยังไงต่อ แล้วพอปฏิบัติไปแล้วมันมีคำถามว่ายังไงต่อเนี่ย มันก็มีตัณหาเข้ามาแทรกแล้ว โดยการที่เราไม่รู้ไงว่าอ๋อนี่มีตัณหาเข้ามาแทรก มันอยากได้อะไรต่อ พอมาถึงจุดหนึ่งแล้วกูอยากได้อะไรต่อ พอมาเราก็ไม่ไม่เท่าทันความอยากในการภาวนาตัณหาในการปฏิบัติตอนนั้น กูอยากได้อะไรต่อ นี่ตอนนี้จิตมันไปเห็นมันก็เริ่มละเอียดถ้ามันไปเห็นแบบนี้ มันก็เลยหยุดการปรุงแต่งในสิ่งที่ว่า มันจะได้อะไรต่อ มันเลยว่ามันมาได้ข้อคิดในใจที่มันมาสักวันหนึ่งมันอยู่ขึ้นมาเองว่า มันไม่มีอะไรจะต้องได้ มันภาวนาจนรู้สึกว่ามันไม่ได้อยากได้อะไร มันรู้แต่ว่ารู้ว่ารู้อะไร แล้วพอรู้อะไรก็ไม่ต้องรู้ว่าอยากได้อะไรในรู้นั่นอีก เราไม่รู้สึกว่าในสิ่งที่เข้ามาให้รู้นั้นต้องเป็นอะไรอีก เพราะมันเริ่มบริสุทธิ์ละ มันปัสสัทธิอุเบกขาแบบบริสุทธิ์ขึ้น ตอนนั้นมันเข้าสู่องค์ธรรม เข้าไปอยู่ในมรรคจริงๆ แห่งการตรัสรู้ แต่ยังไม่ได้ตัดนะตอนนั้นน่ะ ยังต้องตัดกิเลสอยู่ <laughs> ยังไม่ทันจะตรัสรู้ ที่พูดเนี่ยเพื่อให้เป็นพละกำลังให้เป็นข้อคิดข้อธรรมเตือนสติเตือนใจ